สวัสดีครับ พวกเราเพจขาว ลือ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการอ่านมาลืม
อืม
ผม มีนครับ
ผมเอิร์ธครับ
ผมหนึ่งครับ
ครับกลับมาจากการอัดต่อจากคลิปที่แล้วเลย
อืม
เรียกว่าอัดต่อเพราะ
แล้วนี่เราอ่านมาลืมหลายเรื่อง
เออหยุดไปนาน
คือคลิปที่แล้วนี่ยังไม่คาดคิดว่าจะถูกคัดจบก็มาต่อกันคลิปนี้เลย
อืม
เพราะว่าเพื่อนหยิบหนังสือมาแล้ว
อืมอืม
อ้าวอยู่บ้านไงมีเวลาอ่านหนังสือเยอะ
ต่อคลิปนี้อยากจะลงเป็นวิดีโอจังเลย
อืม
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
เอา ไม่ต้องใส่รูปเยอะไง
เออ
เออจริงเนี่ยไม่ต้องทำ production นะไปเลยลงทั้งสดๆอย่างนี้แหละ
ทำเดี๋ยวต้องทำเสียงอยู่ดี
อืม
วันนี้มีอะไรมาลืมให้พวกพี่ฟังอีกครับ
อืม เอาวันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นนิยายเหมือนกันเนาะแต่ว่านิยายเนี้ยมันมีความพิเศษเดี๋ยวเล่าก่อนว่าเราได้หนังสือเล่มนี้มาได้ไงก็คือปกติเราจะดูช่อง Viewfinder เป็นหลักแล้ววันนั้นเขาพี่จีนเขาทำรีวิวหนังสือเขารีวิวหนังสือเล่มนี้
อืม
อืม
แล้วเราก็ไปเอามา อ่าน ฟังแล้วรู้สึกสนใจก็ไปหามาอ่านมา
ไปขโมยมา
ซื้อสิ นั่นแหละ
อ๋อแล้วไป
ไปซื้อมาฟังเขารีวิวแล้วก็มาอ่าน
ก็มาอ่านบ้าง เออเพิ่งอ่าน
ก็คือไปหามาอ่านตามที่เขาแนะนำ
ใช่เพิ่งอ่านจบไปไม่นานแล้วก็โอเค เออ
อืม
สนุกดีนะ
อ่า
ก็ ชื่อเรื่องว่า Dear Evan Hansen ก็คือ Evan Hansen เนี่ยมันก็คือชื่อคนนะก็คือชื่อพระเอก เนาะ
อืมอ่ะ
ลักษณะของพระเอกเนี่ยก็คือเป็นเหมือน ถ้าเป็นเหมือนคนในมหาลัยก็คือเป็นแบบไอ้พวกเด็กที่แบบ ไม่เด็กเนิร์ดที่แบบไม่มีใครสนใจอะ ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่าไอ้พวก อะไรนะ nobody อ่ะหรือว่าพวก loser อ่ะ ที่จะชอบโดนคนอื่นแกล้งอะไรเงี้ยนึกออก
อ๋ออ่าอ่า
นึกถึงเรื่องเท็ดเลยอะ
คือ
นึกถึงเรื่องเท็ดอะที่แม่งแบบว่ากระทืบอยู่โดนกระทืบปุ๊บปุ๊บปุ๊บพักหนึ่งไอ้ที่นั่นจะเข้าไปแจมยามึง
เออ
<laughs> คนก็โดนกระทืบยังบอกว่ามึงอย่าให้มึงอย่ามึงไม่ต้องมากระทืบกูไปไกลๆกูก่อนขอโดนกระทืบต่อ
คือฝรั่งมันไอ้เรื่องพวกนี้บางทีมันจะแรงใช่ไหมไอ้คนที่ดังส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบพวกนักกีฬา พวกไอ้เชียร์ลีดเดอร์อะไรพวกเนี้ยพวก
อืม
อืมอืม
เรียนเก่งๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไอ้ยแป๊บนึงนะ นี่เรายังอัดกันอยู่ปะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นว่า longer แล้วอะ
อัดอยู่มันเพิ่มเวลาในการ meeting
อืม
โอเค
อ่า ก็
อ่ะมันเป็นหนังเป็นยังไงเป็นนิยายเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่น
เป็นนิยาย เกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นก็ถ้าตามชื่อใดก็คือเป็นวัยรุ่นมันยากเพราะฉะนั้น
อ่า
เรื่องเนี้ยมันจะกล่าวถึงกับ คนที่เป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
nobody ในตอนแบบ
อืม
ชีวิตนักเรียน ก่อนที่จะเข้า
อ่า
เหมือนกูเคยได้ยินหนังสือเล่มนี้เลยอะไอ้ที่แบบเป็นวัยรุ่นลำบากอะไรประมาณเนี้ยใช่ป่ะใช่เรื่องเดียวกันป่ะ
มหาลัยมัธยมปลาย กูจะรู้มึงไหม <laughs> กูไม่ได้รู้มึงฟังเลย
เป็นวัยรุ่นมันยาก
มึงกำลัง พิเศษเล่มนี้ก็คือมันเป็นละครเวทีมาก่อนความจริงมันเป็นละครเวที
อืม
แล้วเขาเอามาเติมแต่งขยาย ให้มันเป็นหนังสือ
อืม
เนาะแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยจะมีภาพยนตร์ออกมามันมีตัวอย่างหนังออกมาแล้วนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เหรอ
แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นละครเวทีเนี่ยคือเพลงมันก็จะเพราะ มาก
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
มันจะคล้ายๆไอ้
ไม่ใช่เว้ยมันขอ แป๊บนึง
คล้ายๆพวกไอ้ลาลาแลนด์
ขอขั้นนิดนึง ขอขั้นนิดนึงไอ้ที่กูบอกว่ามันคล้ายๆหนังสือคือมันมีหนังสืออันหนึงมันคือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดเป็นของเกาหลี คนละเรื่องกัน
อ๋อนั่นถูกแล้วไม่ใช่เลยอืม
โอเค โอเคต่อเลย
อ๋อนะ
เพราะเป็นคล้ายๆลาลาแลนด์
แล้วคล้ายๆลาแลนด์ไอ้ Greatest Showman คือเพลงมันก็จะแบบแนวนั้นนะเพราะแต่ว่าในหนังสือเนี่ยเราก็คือไม่รับรู้ถึงบทเพลง รับรู้ถึงบทเพลงนะแต่มันก็จะ
อืม
อืม
ไม่มี สื่อมีเดียมาให้นี่
อืม
ไม่มีซีดีไม่มี
เรื่อง
USB มาให้ฟังเพลง
เรื่องย่อก็คือไอ้พระเอกของเราเนี่ยไอ้อีวานแฮนเซนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแบบ nobody ในโรงเรียนใช่ป่ะแล้วมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าสังคม
อืม
คือเป็นคนที่แบบ
อ๋อเรื่องปกติ
คุยกับใครไม่ถูกไม่ค่อยคุยกับใครไม่รู้จะพูดยังไงส่วนใหญ่ก็จะแบบก้มหน้าอะไร แล้วก็
อืม
ครอบครัวเนี่ยก็คือแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็คือพ่อเนี่ยเลิกกับแม่ไป แล้วก็
อ่าฮะ
แม่เนี่ยมันก็รับรู้ถึงไอ้ความมีปัญหาอีวานแฮนเซน มันก็ ให้ไปบำบัดกับนักเขาเรียกอะไรจิตแพทย์ปะ
จิตแพทย์ใช่
อ่าอ่า
จิตแพทย์เนี่ยเขาก็เหมือนแบบให้อีวานเหมือนแบบอยากให้อีวานรู้จักตัวเองให้ได้คุยกับตัวเองเขาก็เลยตั้งเป็น assignment นะ เพราะแบบก่อนจะไปพบเนี่ยให้เขียนจดหมาย ถึงตัวเอง
อืม อืม
มันก็เลยอย่างเช่นมันก็เลยขึ้นต้นได้ว่า Dear Evan Hansen
อ่า
มันก็เลยเป็น ที่มาของ เรื่องนี้แหละ
หนังสือเล่มนี้
เป็นแนวไหนเป็นแนวบันทึกชีวิตเป็นแนว ชีวประวัติ หรือเป็นแนวแบบ
ไม่ได้ชีวประวัติเป็นนิยายแต่งใหม่เนี่ยพี่
นิยายแต่งใหม่
แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันก็คือ วันหนึ่งเนี่ย คืออีวานแฮนเซนเนี่ย มันชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโซอี้เมอร์ฟี่
อืม
โซอี้เมอร์ฟี่คนนึงเขาก็เป็นเหมือนแบบ
อืม ชื่อได้ด้วย
เป็นนักกีตาร์อยู่ในวงแจ๊สของโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้เด่นหรอกแต่อีวานมันชอบ
อ่าอ่า
ไอโซอี้เมอร์ฟี่เนี่ยเขามีพี่ชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคอนเนอร์
ผู้หญิงกลางๆจอห์นคอนเนอร์นะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วนั่นคนเหล็ก
ใช่ไหม ที่มี
ไม่ใช่จอห์นคอนเนอร์
เดี๋ยวต้องมี Terminator ย้อนอดีตกลับมาช่วย อ่ะไงต่อไงต่อ
มาขัด ขวางความเจริญ
สกายเน็ตอะนะไอสัตว์
<laughs> นั่นแหละ
ดูไปดูมาแล้วมีกี่ภาควะคนเหล็ก
แล้วก็ เยอะ
ล่าสุดดูได้
ห้าภาค
เละเทะไปหมดแล้วแบบอะไรวะ ฆ่ากันได้แล้วอะไม่สนใจแล้วอะ
ห้าหรือสี่วะ เออห้าห้าห้า ห้าภาค
อ่ะมันมีเหตุการณ์หนึ่งทำให้ไอ้อีวานเฮนเซนเนี่ยมันปะทะกับคอนเนอร์
อ่ะกลับมาต่อ อืม
ผลกับการปะทะตอนนั้นน่ะคืออีวานเฮนเซนเนี่ยมันก็โดนคอนเนอร์ผลัก ล้มตรงกลางโรงอาหารเนาะ คือตอนนั้นน่ะอีวานมันแขนหักอยู่เพราะว่าตอนซัมเมอร์มันไปเหมือนไปเป็นอาสาสมัครไอ้พวกแบบ
อืม
กับอุทยานอะไรเงี้ยแล้วปีนต้นไม้ขึ้นไปแล้วมันเกิดตกลงมาแขนหัก
คล้ายๆค่ายลูกเสือป่ะที่แบบมันจะมีค่ายลูกเสือเมืองนอกอะ
อ่า อาจจะ
ใช่ไหม
อุบัติเหตุจาก
คล้ายๆ
เป็นแคมป์อะไร
การเข้าค่าย
อันนี้มันเป็นป่าอุทยานแหละแล้วก็แบบโซอี้ก็เข้าแบบเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนี่คือครั้งแรกที่มันได้คุยกับโซอี้ตรงๆอะไรประมาณนี้
ก็เลยชอบ
พอมาวันหนึ่งปุ๊บอีวานเฮนเซนเนี่ยมัน เขียน จดหมายมันกำลังคือเย็นนั้นอ่ะจะต้องไปหาด็อกเตอร์เชอร์แมนที่เป็นจิตแพทย์ ของตัวมันเองมันก็เขียนจดหมายแบบเขียนในห้องสมุดอ่ะแล้วก็แบบสั่งพิมพ์ขึ้นมา
อืม
แต่มันก็ไม่รู้จะเขียนอะไรมันก็ เพิ่งได้คุยกับโซอี้มาด้วยอะไรเงี้ยมันก็บอกว่า
อ่าอ่า
มันก็เขียนว่า
เขียนถึงโซอี้
สวัสดีอีวานแฮนเซนกลายเป็นว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่มหัศจรรย์เลยสักนิดและคงไม่มีทางเป็นสัปดาห์ที่มหัศจรรย์หรือปีที่มหัศจรรย์ด้วยและจะมีเหตุผลอะไรให้รู้สึกมหัศจรรย์เหรอ อ๋อฉันรู้แล้วเพราะยังมีโซอี้และความหวังทั้งหมดของฉันก็ฝากไว้กับโซอี้คนที่ฉันไม่รู้จักและเธอก็ไม่รู้จักฉัน แต่บางทีถ้าได้รู้จักบางทีถ้าฉันได้คุยกับเธอได้คุยกันอย่างจริงจังไม่แน่นะ หรือบางทีอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็ได้ ฉันปรารถนาให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงปรารถนาว่าฉันจะได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรสักอย่าง ฉันปรารถนาว่าคำพูดของฉันจะมีความหมายต่อใครสักคนแต่ก็นะยอมรับเถอะจะมีใครเอะใจบ้างหรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้ฉันเกิดหายตัวไปรักอย่างจริงใจ เพื่อนที่แสนดีและยอดเยี่ยมที่สุดของนายฉันเอง แล้วมันก็สั่งกดปิ้นปุ๊บ ปรากฏว่าตอนจะเดินไปเอา
ส่งให้ตัวเอง
ก่อนจะเดินไปเอาที่ปริ้นขึ้นมา hard copy
บินไปไหนอะ
มันก็ไปเจอคอนเนอร์
อืม เอา
คอนเนอร์อยู่ตรงนั้น แล้วแบบว่าคอนเนอร์มันก็หยิบไอ้กระดาษนั่นแหละที่ปริ้นขึ้นมาแบบไอ้กระดาษอะไรของใครแล้วก็แบบ
เออ
แล้วแบบจดหมายดีวันใช่ไหมบอกจดหมายของนายเหรอนายเขียนถึงตัวเองบ้าหรือเปล่า ปรากฏว่ามันก็อ่านจดหมายไปแล้วก็หน้าเริ่มเปลี่ยน
อ่า
ไม่ใช่ ก่อนตอนแรกอ่ะมันเจอกันใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าแบบ ตอนเที่ยงขอโทษด้วยแบบฉันแบบ เหมือนทำแบบใจร้อนแบบงี่เง่าไปหน่อยแล้วก็แบบเห็นอีวานเนเซนมันใส่เฝือกใช่ป่ะ
อืม
ก็บอก
เออ
ยังไม่มีใครเซ็นเฝือกให้มึงเลยเหรออะไรเงี้ยมาเดี๋ยวกูเซ็นให้ มันก็เลยเขียนชื่อของมันอะคอนเนอร์ตัวใหญ่ๆเต็มเฝือกเลย เขียนตัวใหญ่คำว่าคอนเนอร์เต็มแล้วมันก็เหลือบไปเห็นจดหมายป่ะพอมันหยิบมาอ่านปุ๊บมันก็หน้านิ่วแล้วแบบว่าเอ้ยแกเขียนถึงน้องฉันเหรออะไร
เออ
ตอนแรกอีวานก็นึกว่าจะโดนต่อยอะไรนึกว่าจะแบบอีกรอบ
เออ เออ
ปรากฏว่าไอ้คอนเนอร์มันก็เก็บจดหมายแล้วมันก็เดินออกจากห้อง ออกไปเลย
อ้าว
เก็บจดหมายไป
เฮียแม่งตื่นเต้นใช้ได้เนี่ย
เออไปให้น้องอ่านเนี่ย
อีวานมันก็
เออ
เครียด <laughs> แบบไม่รู้จะเจออะไรบ้างก็คือแบบทำอะไรไม่ได้ให้แบบอีกวันต่อมาจะเป็นยังไง ปรากฏว่าวันต่อมาก็ไม่เจอคอนเนอร์ 2-3 วันผ่านไปก็ยังไม่เจอแถมไม่เจอ
คอนเนอร์แม่งตายห่าไปแล้วมันเป็นผีแล้ว
โซอี้ด้วย
อืม
ก็คือไม่เจอทั้งสองคู่
ไม่เจอใครเลยอืม
สักพักมัน สักพักมันก็มีถูกเรียกไปห้องอาจารย์ใหญ่
ปกครอง
เอ้า
เหมือนเสียงตามสายเรียกไปมันก็แบบแปลกใจที่แบบมีเรื่องอะไร ก็ไปถึงปุ๊บ ก็เจอผู้หญิงผู้ชายนั่งอยู่ ผู้ใหญ่ก็เข้ามาบอกว่าเนี่ยสองคนเนี้ยอยากคุยกับเธอช่วยคุยกับเขาหน่อย
โซอี้
อ่า
ปรากฏว่ามาก็คือสองคนนั้นก็คือพ่อแม่ของคอนเนอร์กับโซอี้
อ่ะ
นะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ก็มาหามันก็แบบว่า
เออ
ก็บอกว่า เราเจอจดหมายที่คิดว่าแบบ คิดว่าจะเป็นแบบ จดหมายของคุณคือแบบเขียนเป็นคุณ
เบาะแส
มันก็จดหมายกระดาษเนี่ยให้ดูปรากฏว่าเป็นจดหมายที่มันเขียนเอง
อืม อ่าที่คอนเนอร์เก็บไป
มันก็แบบ มันก็บอกว่าแบบมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแบบ ไม่ใช่คอนเนอร์เขียนให้ คือ
อ่าอ่า
มันก็เล่าความจริงก็ถูกเปิดเผยมาว่าคอนเนอร์ตายแล้ว แล้วก็เนี่ยคือ
ฮะ
เอ้า
จดหมายที่พบที่ตัวคอนเนอร์แล้วเขียนถึงอีวานแฮนเซน
อีวานเฮนเซน
เราก็บอกว่า ถ้าเห็นประโยคสุดท้ายของจดหมายมันจะเป็นแบบ มันจะเขียนว่าอะไรนะ เพื่อนที่แสนดีและยอดเยี่ยมที่สุดของนายฉันเอง พ่อแม่ก็เลยเข้าใจว่าอีวานเป็นเพื่อนกับคอนเนอร์
อ๋อ
แต่
แล้วก็
แล้วจังหวะที่ยื่นมาโอเคมันใส่เสื้อยาวแล้วเขียนคำว่า
ที่เฟือกแม่งมีคำว่าคอนเนอร์ด้วย
OR อะไร แล้วแบบว่ายื่นมาเอาคอนเนอร์แบบชื่อคอนเนอร์เขียนตรงเฟือกใหญ่ๆซึ่งตอนแรกอีวานมันก็พยายามปฏิเสธแต่ว่ามันถ้าพูดไปอ่ะมันรู้สึกว่าไอ้พ่อแม่เนี่ยมันจะใจสลายมัน
อืม
เออเออ
ก็เลย ต้องเงียบไว้
รับบทอืม
ปรากฏว่าไอ้ความเข้าใจผิดเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่อง ไอ้ความเข้าใจผิดตรงเนี้ยแม่งแผ่ขยายไปเรื่อยๆเว้ยไปยังเรื่อง
เออใช้ได้ใช้ได้
จนแม่งกลายเป็นแบบ เป็นวง
ไวรัล
อีวานเป็น
กว้างอ่ะ เป็นวงกว้างที่แบบทุกคนแล้วมันก็จะมี ปรากฏว่ามันไปถึงขนาดมีการแบบจัดแคมเปญอะไรต่างๆเพื่อรำลึกถึงคอนเนอร์อะไร แล้วก็ทุกคนก็คิดว่าอีวานเนี่ยคือเพื่อน สนิทของคอนเนอร์
คอนเนอร์
แล้วหลังจากอีวานมัน
เหมือนมันเหมือนหนังเรื่อง Project X เลยอะไอที่แบบว่าตอนแรกจะทำปาร์ตี้เล็กๆสักพักหนึ่งก็เป็นปาร์ตี้ประจำจังหวัดเลยสัตว์
อะไร มันก็จะเห็นว่าตอนแรกที่อีวานแบบไม่มีใครทักไม่มีใครสนใจต้องนั่งมุมห้องก็แบบเริ่มมีคนมาทักมึงกลายแบบอยู่ก็กลายเป็นแบบที่รู้จักอะไรประมาณนี้แบบ
popular เลยอะ popular ขึ้นมาทันที
กลาย แบบอีวานในเส้นแล้วก็คือคอนเนอร์ก็แบบทั้งที่ปกติคอนเนอร์ในโรงเรียนก็จะแทบไม่มีเพื่อนแล้วก็แบบมีคนแบบพูดถึงคอนเนอร์ว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันอย่างนี้แบบเราจะ รำลึกถึงคอนเนอร์อะไรเงี้ยแม่งไปใหญ่มาก อ่ะแล้วก็เนี่ย
อืม
แต่เรื่องต่ออย่างเงี้ยก็ แปลเอาเองเหมือนเดิม
ไปอ่านเองอืมใช่ใช่มันต้องอย่างเงี้ยแหละ
อ่าให้แค่นี้ให้แค่นี้เราให้แค่นี้เราให้แค่นี้ไง
มันตามสไตล์ช่องเรา เราไว้ให้นี้
กี้อ่านไปแล้ว
แล้วก็โน
แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว
paragraph หนึ่ง <coughs> เออดูน่าติดตามแล้ว
แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วเมื่อกี้กูยังตื่นเต้นเลยกูยังอยากฟังเลยถอดแว่นทำหน้าจริงจังเลยกูพูดเลย
เออดูน่าติดตาม
แล้วฟังอยู่เวอร์ชันก็ไปฟังของพี่จีน Viewfinder ก็ได้พี่จีนเราสนุกดี เราน่าสนใจซื้อคาดว่าหลายคนก็น่าจะเสียตังค์เพราะพี่จีนไป
โดนตกครับ
เล่มนี้ก็ไม่แพงนะ295 บาท เนาะประมาณ
กี่หน้ากี่หน้า
319หน้า
เอ๊ะเราอธิบาย
เดี๋ยวนี้ชอบอ่านอีบุ๊กด้วย
รูปร่างของหนังสือไปหรือยังลักษณะของหนังสือไปหรือยัง
หนังสือ เหรอ หนังสือมันก็
ยังใช่ไหม
เป็นเล่มสีขาวๆเนาะแล้วก็มีคนเหมือนเป็นภาพ bird eye view <laughs> perspective มองลงมาเป็นเหมือน
ครับ
เป็น
แบบเด็
top view top view
รูปเห็ด เป็นรูปเห็ด
กผมแดง ไม่ใช่เป็นเด็กผมแดงหัวฟูๆ แล้วก็คือกำลังเขียนจดหมายแต่ว่าเขียนแบบเขียนบนคอมพิวเตอร์
แท็บเล็ตเออบน
นะก็คือฉากสำคัญนี่แหละแล้วก็เด็กฝรั่งหัวแดงอ่ะมันก็จะเป็นส่วนใหญ่เด็กฝรั่งหัวแดงมันก็จะชอบถูกบูลลี่ถูก
โน้ตบุ๊ก อืม
ถูกว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถูกปะพวกฝรั่งหัวแดงมันจะเหมือนแบบเป็น
อ่า
เอ็ดชีแลนไง
ประมาณอย่างนั้นที่จะแบบชอบโดนคนอื่นแกล้งโดนบูลลี่ก็คือแม่งคืออีวานแฮนเซนเลย อ๋อแล้วอีกอันที่ชอบมากนะคืออ่านแล้วจะรู้สึกชอบแม่ของอีวาน แม่คือแม่มันสู้มากอดทนมากคือแบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะแล้วก็แบบต้องทำงานไปด้วยทำกะนี้ด้วยต้องเรียนด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องแบบ
อืม
อืม
พยายามช่วยลูกชายที่แบบ มีปัญหาอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนจะมีปัญหาเหมือนจะมีปัญหา
เหมือนจะมีคือแต่แม่ไม่มองมีปัญหาหรอกแม่ก็แบบแต่มันแต่ใจความคิดของมันอ่ะที่คิดว่ามันก็แบบมองเป็นภาระมองตัวเองเป็นภาระอะไรเงี้ย
หมายถึงอีวาน
จนมันเริ่มเป็นที่
อืม
มองตัวเองเป็นภาระ
จนรอบมันเริ่มเป็นที่ยอมรับของคนอื่นมีคนมานู่นนี่ให้มันอ่ะมันก็รู้สึกแบบ อะไรเงี้ยมันอันเนี้ยมัน
มีค่ามากขึ้น
มันก็จะ แต่บางทีมันก็อาจจะแบบไม่รู้หลงผิดหรือเปล่านะก็คือไปอ่านแล้วลองพิจารณากันดูแล้วกัน
อืม
สนุกดี
อ่ะ
อืม
ดีดีเป็นหนังสือที่น่าสนุกเล่มหนึ่ง
อืม ครับ
มือถือแม่งตกเลยฮะไอ้เหี้ย
เอาไปคลิปเดี๋ยว <laughs> ไปต่อเลย
อ่ะโอเคก็ได้หนังสือที่น่าสนใจอีกหนึ่งเล่มเนาะก็
เฮ้ยมึงยังไม่อ่านภาระหลังหนังสือเลยเหรอ
ที่ เขาอ่านไปพารากราฟมึงแล้วไม่ใช่เหรอ
หลังหนังสือมันต้องอ่านดิตามธรรมเนียมของบ้านเรา
อ๋อ อ่าโอเคโอเค จดหมายที่อีวานเฮนเซนเขียนถึงตัวเองตามคำแนะนำของนักบำบัดได้ชักนำให้เขากลายเป็นที่รู้จักของทุกคนในโรงเรียนแรงปรารถนาที่จะเข้าพวกหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลกผลักดันให้เอวานเริ่มถลำลึกเข้าสู่วังวนแห่งคำโป้ปดและสถานะที่คนรอบข้างอุปโลกให้ซึ่งไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขานี่เป็นเรื่องราวการเติบโตผ่านวัยหัวเลี้ยวหัวต่อที่พูดถึงการเยียวยาบาดแผลทางใจและการดิ้นรนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในยุคสมัยแห่งโลกเทคโนโลยีที่ช่วยเชื่อมโยง ผู้คนถึงกันแต่กลับไม่อาจเติมเต็มความรู้สึกเปลี่ยวเหงาแปลกแยก ใครก็ตามที่รู้สึกเหมือนไร้ตัวตนต้องอ่าน
อืม
เพราะจริงเรา
กูนึกถึงไอ้เนี่ย
เหมือนไร้ตัวตน
ก็รู้สึกนะก็คือเราก็รู้สึกว่าเราไม่ก็แบบเป็นคนคนหนึ่งกันเราก็ไม่เด่นมากแต่เราอาจจะไม่แบบเป็น nobody เลยขนาดนั้น ตอนเราเรียนแต่ก็ไม่แบบไม่ได้เป็นแบบสตาร์อะไร
อืมอืม
เออ แต่บางคน
รู้สึกเหมือน
เออใช่
นี่มันคือแม่งน่าเห็นใจไงคือแม่งแบบโดนแกล้งโดนอะไรคือเรายังไม่ได้ขนาดโดนอะไรแต่เด็กบางคนที่แบบแม่
ไร้ตัวตน
เออพอโตมาเราก็จะพอเข้าใจนะไอ้คนที่แม่งเป็น
งโดนแกล้งบ่อย โตมา จะรู้สึกสงสารนะแล้วก็รู้สึกด่าตัวเอง
nobody อ่ะ เออใช่
มึงไปแกล้งเขาทำไม <laughs> ซึ่งเราก็เคยแกล้ง
กูไม่ได้แกล้งตอนเด็กกูไม่ได้แกล้งเขา กูแค่ไม่หยุดกูแค่ไม่ห้ามเวลาเพื่อนแกล้งกูแค่ไม่ห้ามกูก็จะแบบไอ้เหี้ยถ้ากูไปห้ามดิไม่ดีกูจะโดนเองอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็มีความเห็นแก่ตัวสูงไง
เออ โฆษณานันยางเขาเลยต้องมีแบบนักเลงต้องช่วยเหลือคน
โอเค
เก่าเลย
นักเลงต้องช่วยเหลือคนโคตรเก่าเลย
ช่วยเหลือคนโดนแกล้ง โฆษณาหนึ่งอย่างผมเพิ่งทำมันไม่นาน
อืม
เดี๋ยวมันต้องช่วยเหลือคนโดนบูลลี่ ประมาณนั้นครับ
มันทำให้นึกถึงไอ้เนี่ย
ดีดี
มันทำให้นึกถึงแบบว่าอะไร flashback ไปอดีตไง เปรียบเทียบว่าเป็นยังไงตอนเด็ก ช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
แต่ว่าถ้า อ่านตอนเด็กก็จะอีกแบบอ่านตอนโตก็จะรู้สึกอีกแบบ
อืม ก็อาจจะ
โอเคครับวันนี้ก็
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้ไม่มากก็ได้น้อยอ่ะ <laughs> สำหรับหนังสือเรื่อง
อีวาน
Dear Evan Hansen
ส่ง
แฮนเซน
โอเคครับแล้วก็
เดี๋ยวสิ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอขมามาที่ด้วย
เดี๋ยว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  เราบอกหรือยังว่าเราซื้อที่ไหนหาซื้อได้ที่ไหน
ฮะ นายอิน
อันนี้ก็ซื้อในอินมาเหมือนกันได้ในอินออนไลน์
ใช่เหรอ ในอินเหมือนกันใช่ไหม
เห็นป่ะ
อ๋อเอาในอินออนไลน์โอเคโอเค
ซื้อเยอะมันลดไง
เอ้ยจริง
มันใส่โค้ดนู่นนี่ได้มัน
จริงๆมันน่าจะมีพวกอีบุ๊กเนาะอีบุ๊กมันต้องมีอยู่แล้วเนาะ
มี
เดี๋ยวนี้อีบุ๊กเป็นที่นิยม
อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ แต่เราเป็นโรคจิตช
แต่ก็ เออแต่กูเป็น
อบเก็บเล่มมากกว่า
อ๋อ
เหมือนกันกูก็เป็น
มัน ดูน่าสะสมนะเป็นหนังสือที่น่าสะสมอีกเล่มหนึ่งอ่ะมาโทษทีกิ๊ก <laughs> นึกว่าไปซื้อที่อื่นโอเคครับ เชิญเลยเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวไหนซื้ออย่างเดียว
วันไหนซื้อที่อื่นมึงรีบขัดขึ้นมาเลยนะ
เออ อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ก็ฟังครับ
รับฟังครับ
ก็ นี่เป็นคลิปที่อัดต่อจากตอนที่แล้วถ้าใครอยากจะฟังให้รู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเปิดคลิปเมื่อกี้ต่อคลิปนี้เลย
เสียงจะโทนเดียวกัน
โอเคครับแล้ววันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ